กลับไปเลยละกัน โอ้โหเฮียลิงแวมบวกห้าเป็นไงเล่าไปเฮ้ยได้ยินเสียงดาบว่ะจังชิงแววปะ จ่ายไปหนึ่งพันได้กลับมาเท่าไหร่วะเนี่ย สภาพจิตใจล้มเหลว นอกจากหูเฮียลิงดูดกูก็ไม่เอ้ยตังคังทั้งหมดเลยวะราคาขายเลยนะสามสิบสี่ล้านเฮียกูได้ร้อยบาทเฮียไม่ได้มาดูเลยคือตอนนี้มีสองเวให้ทุกๆคนเลือก สองเวครับผมเรียก สองพัน บาท ผมจะบริหารยังไงคือประดับผมเนี่ย end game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  คือตอนนี้คือมัน end หมดแล้วเว้ยซึ่งเหลือแค่นะครับชุดเนี่ยที่ผมใส่ดูดิแอมสามต่อให้ผมได้ดาบสองรูมาผมใส่ชุด แอมสามมันก็เบา ดาบทองนี้ไม่ได้ขายก็จริงแต่เราเอามาใส่แม่งก็ยังดีกว่าเล่มนี้อ่ะเข้าใจปะเออดูดิดู damage ดิสามร้อยแม่งก็ยังดีกว่า แล้วนี่เดี๋ยวเรา off สักรูนึงเป็นคลิกยี่สิบหกก็ยังดีกว่าแต่ถ้าเราจะเอาสุดอ่ะจะหาดาบสองรูให้ได้อ่ะก็ต้องจัดกันเลยอ่ะอีกอีกอีกพันหนึ่งอ่ะชุดเช่าสามสิบวันไม่ดีกว่าเหรอครับดีครับแต่ว่าคำว่าเช่าก็คือเช่าอะครับมึงมีอยากมีเมียหรือมึงอยากตีอ่ะถ้ามึงอยากตีมึงก็เช่าไปเลยครับดีกว่าอยู่แล้วครับเนื้อแน่นๆนุ่มๆรัดๆแต่นะครับผมมันไม่ได้เป็นของมึงเข้าใจคำว่ามันไม่ได้เป็นของมึงไหม อันนี้พูดถึงไก่ เค เอฟ ซี นะครับผม ไปนะครับผมสุ่ม บี แอล ไปสุ่มมือ บี แอล กับชุด บี แอล นะครับผมจัดไปคิดตามนะแอมเจ็ดในรูมีอีกเจ็ดนะครับรวมเป็นสิบสี่มีรูว่างอีกหนึ่งรูค่าเจาะต้องเป็นเจาะไฮเม็ดละสามร้อยกว่าล้านแล้วก็ต้องเป็นใบออฟแอมอีกสองใบซึ่งราคาแม่งก็เป็นใบแอมไฮอ่ะผมไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นไปสุ่มเลยแล้วกันต่อมานะครับผมเป็นชุดเบสทองนะครับจัดไป เอ้ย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 ทำไมชุดกูเป็นอย่างนี้อ่ะบั๊กเหรอผมนึกว่าผมย่อยอะไรผิดไป แปลกๆแล้วไอ้ออกเข้าใหม่แป๊บ เฮ้ยถอดถอดเสื้อเปิดจะได้เห็นใจอุ้ยอันนี้น่าสนใจ ถอดรอชุดใหม่เฮ้ยเออว่ะหรือว่ามันจะถอดรอชุดใหม่วะ เกมมันก็รู้ใจเกินช่างแม่งแล้วกันตัวละครเป็นเหี้ยไม่รู้ มานะครับต่อกันเลยแล้วกันนะสองกล่องนะครับเทคนิคในการเปิดแชร์มาเลยครับทุกคนอยากจะให้ใช้เทคนิคไหนย้ายเซิร์ฟเวอร์เปิดบ้างละหรือเอาของฝากคลังบ้างละ หรือตีบวกชุดให้มันแตกก่อนบ้างแล้วค่อยเปิดมันจะได้เห็นใจว่าชุดเก่ามันกากเกินไปบ้างละตีให้แตกแล้วค่อยเปิดไปจานได้ครับเขาเรียกว่าเทคนิคทุบหม้อข้าวหม้อแกงไปหาเอาดาบหน้านะครับผมจัดไปเลยละกันแตกปั๊บเปิดปุ๊บเอาละครับผมวิธีการบวกแปดขึ้นบวกเก้านะครับผมจะมีโอกาสผลลัพธ์คือบวกหนึ่งติดหรือจะแตกลบหนึ่งหรือแตกลบสองนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าจะไปทางไหนก็ได้ทั้งตีเผลอไปเลยปั๊บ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 บ้า ติดเฉยติดทำเพื่อ เมื่อกี้ผมใช้สูตรทีเผลอไงสูตรนั้นมันขลังจริงๆครับมันรุนแรงจนแทบจะท่าต้านทานไหวอ่ะมันไม่มีใครที่สามารถจะทำสูตรทีเผลอแบบนั้นได้ ไป มาแล้วเอาละในวันที่ดวงของเราแตกพ่ายวันที่เรารู้สึกท้อแท้ใจวันที่เรารู้สึกไม่มีอะไรเลยวันนี้แหละฟ้าหลังฝนสามเมื่อกี้ผมใช้สูตรทีเผลอไงสองวันที่เรารู้สึกไม่มีอะไรเลยหนึ่งวันนี้แหละฟ้าหลังฝนไปไปไปแววนะถือว่าแววป่าวะ แค่คลิกอ่ะผมก็จะรู้แล้วอ่ะว่ามัน ห้าสิบเอ็ม หรือสามร้อยล้านนะครับ แต่แววมากดูที่ปกคอเห็นไหมดูที่ปกเสื้อมันมีแบบเหลื่อมๆแบบ มีโอกาสบวกสิบสาม สาม สอง หนึ่งไปไป บอกแล้วถอดชุดเพราะกูจะเอาชุดใหม่เลยไง ราคาประมาณสองร้อยห้าสิบล้านมาติดก็คือจะขึ้นแตกก็คือจะลงมึงจะพูดทำไมไปไป แก๊กแก๊ก เป้งเอาให้ เดี๋ยวถ้ากูบวกของที่กูจะใช้จริงๆนะ แล้วไม่ติดแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเนี่ยคนเล่นอ่ะไม่จ้างคนจ้างอ่ะไม่เล่นเนี่ยแต่พอกูบวกของที่กูไม่ใช้มันติดเดี๋ยวมึงโดนกูไล่กูไล่ลามให้ฟังสัตว์หน้ามึงแน่ ต่อไป แก๊กแก๊กลบสองอันนี้แบบรุนแรงเลย เอาละฟาดเคราะห์แล้วเตรียมตัว มือเบเดอร์สองรูแอมในรูออฟแม็กคิสามสองหนึ่งไป อุ้ยเลื่อมสัตว์เชี่ยแววสัตว์เลยคือเกมเนี่ยแววยากมากเลยเว้ยเพราะว่า texture แม่ง สี่ เค แต่ผมนะครับใส่ Ophtus Zero นะครับดูเห็นไหมแข็งแรงมากแล้วเลนเนี่ยเป็นเลนนะครับผมเลนออฟแอมเบิลนะครับเป็นแบบการพัฒนามาให้กับเราที่ผมเห็นภาพนี่คือแบบแววมากนะมันนูนออกมาเลยอ่ะผมแบบอยากจะจับต้องเลยอ่ะเข้าใจปะคือผมเห็นถึงแบบผมรู้เลยว่าได้ที่ถักทอเนี่ยมาจากไหนร้านอะไร เอาละครับผมถ้าไม่อยากจะตาบอดนะครับผมผมแนะนำเป็นแว่น Ophtus Zero เลยนะครับนี่จากประสบการณ์การใช้จริงนะไม่ว่าผมจะแบบดูหนังฟังเพลงทำงานหน้าคอมนะครับผมบอกเลยว่าวันๆผม stream แปดถึงสิบชั่วโมงนะครับแล้วนะครับตัวช่วยที่ผมเลือกเนี่ยก็เป็น Ophtus Zero นะครับซึ่งมันเนี่ยสามารถที่จะแบบดูดิวัสดุคงทนมากเลยนะครับดูนี่คงทนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะแบบใส่เนี่ยเราก็ไม่รู้สึกถึงแบบความเหนื่อยล้าหรือการบีบหน้านะครับหรืออะไรเลยเพราะเราใส่เป็นเวลานานนะครับการ stream มันใช้เวลานานอยู่แล้วอะเข้าใจปะเออเนาะแล้วก็เลนเนี่ยมันเป็นเลนเคลือบแสงนะครับทำให้ป้องกันสายตาของเราได้ดีแล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าแบบแสบตากับแสงที่มันสะท้อนเข้ามาครับผมอืมเป็นไงล่ะถ้าสนใจนะครับมีส่วนลดพิเศษอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมมาเตรียมตัว สาม สอง หนึ่งก็พี่ติดน้องโปถึงถึง บวกสิบมันแววจังวะไอ้สัส ไอ้ที่เปลี่ยนแว่นแล้วมองไม่เห็นใจเห็นเลย ดูเมื่อกี้นะแววละเลื่อมเลยผมมองแบบชัดเลย เห็นแบบนึกว่าบวกสิบแปดอะคือขอแค่มึงออกสองรูแบบเมื่อกี้กูก็เฮแล้วเว้ยมึงไม่ต้องออฟคีออฟ คุออฟคักออฟอะไรมาหรอกผมจะรับพลังไว้ในตาของผมเพ่งจิตอธิษฐาน นึกถึงดาบ นึกถึงความแรงในการลงดันเจียน ถ้าเล่มนี้นะครับมาผมสัญญาเลยว่าผมจะซื้อถ้ามันมาสองรูนะครับผม สองรู หนึ่งเลทนะครับไม่ต้องรีรอเลยคลิปต่อไปรันต่อเลยผมเจาะรู พร้อมกลับยัดออฟเลย บวกสิบห้าเจาะรูยัดออฟสามสองหนึ่ง ไปไป โอ้โหเฮียแววปะเนี่ยดูไม่ออกเลยวะ ไม่มีอะไรเด่นเลยอ่ะไม่มียินเด่นยินด้อยเลยอ่ะเฮียมีกินแปลกๆอ่ะออกมาแต่ผมไม่รู้เลยว่ะ คลิกตอนอะไรนี่มันสั่นแล้วกัน อันนี้สั่นแล้วกดเลยนะ กิ๊กกิ๊ก สั่นสิ ปั๊บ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  คือถ้าเอาเงินนอกไปซื้อกูได้แล้วเว้ย พี่ฟุกต้องฟูบัฟแล้วเปิดพลังแห่งพวกพ้องว่ะ ผมลืมไปเลยว่ะไอ้เหี้ยดูการ์ตูนมาเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าต้องใช้จริงๆ เอาละขออนุญาตกดยา buff ด้วยเลยละกัน ไม่มี buff ที่ใดจะรุนแรงไปกว่าโลกใบนี้แล้วอันนี้คือผมกดแบบคือผมตีทีแม่งตูดระเบิดแล้วอะคือกูกดทุกยาแล้วอะแรงที่สุดในโลกใบนี้ที่จะสามารถต้านทานไว้ได้ เตรียมตัวอันนี้สุดของสุดของสุดของสุดแล้วแปลงร่างพร้อมกันไปเลยเด็กๆทุกๆคน มาจังหวะนี้แหละ ในการ์ตูนเลยสามสองหนึ่งที่แล้วว่ะเพื่อน แววเปล่าผมไม่รู้ว่ะคือกูดูไม่ออกเลยความเหลื่อมของมันอะแต่กูกดไปแล้วล่ะกูกดยับเลยอะกูกดยันพลังแห่งเงินกูกดทุกอย่างแล้วอะเออถ้ามึงจะไม่ drop อีกก็ก็มึงเล่นไปคนเดียวแล้วกันไอ้เกมมึงอะกูไปก่อนแล้วกันเตรียมตัว สามสองหนึ่งฮับ ฮับ เมื่อกี้ที่ผมลุกขึ้นไปผมไม่ได้ยอมแพ้หรือถอยเป็นอย่างใดผมแค่ไปเอาน้ำมากิน มานะครับผมเรียบร้อยผมได้เอาเงินของน้องมาร์คมาเติมเรียบร้อยแล้วนะครับอีก หนึ่งพัน บาท จัดไป ใครจะเล่นเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนเกมอย่างมึงไม่เจริญหรอกเว้ย เล่นเล่นเล่นเอ๊ะกูเบื่อละเล่นเล่นเล่นเอ๊ะกูเบื่อละเล่นเล่นเล่นไอ้เกมกากเมื่อไหร่จะเจริญนะกูอย่างมึงอะด่ากันเหมือนจะไม่คบกันแล้วไม่เคยคิดจะคบกับมันอยู่แล้ว ไม่เคยมีในหัวว่ามันกับผมต้องเป็นเพื่อนกันไม่เปิดแม่งแล้วกล่องเปิดหน้ามึงเลยแล้วกัน ผมว่างี้นะเปิดดาบทองสักหนึ่งเปิดกล่องสักห้ากล่องดีไหมสามสองหนึ่งไป ไก่มึงดูเว้ยมึงไปทำขุดขี้มาเว้ยมึงดูนะไอ้ไก่มึงไปขุดขี้มาใช่ไหมได้ชั่วโมงละห้าสิบมึงดูกดนาทีละห้าสิบเนี่ย ห้าสิบบาทห้าสิบบาท มึงฉีกลูกตามึงดูนี่กูได้ตังค์มาแล้วเนี่ยเรียบร้อยสามสิบล้าน สองร้อยแปดสิบบาทดูเอาเองแล้วกันอีกกูดู อีกห้าสิบอีกห้าสิบ ฉีกลูกตามึงดูเห็นไหมมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นนะคนอย่างมึงกับกูมันต่างกัน ดูไว้ไม่มีใครทำตามกูได้เว้ยเพราะดวงกูมันระดับแบบ superior จักรวาล universe อ่ะเรียนแบบเปิดของตามกูก็ได้แต่มึงไม่สามไม่มีไม่สามารถได้ของดีเท่ากูเว้ย ดูดีๆกูก็เหมือนคนบ้าเหมือนกันนะ อุ้ยจอสั่นจอสั่นเลยเห็นนะจอสั่นเลยหวั่นไหวไปอีกหนึ่งเลยละกัน น้ำมันไดเกลียว มาช่องว่างอีกหกช่องครับผมเปิดครั้งละห้าสิบบาทคิดง่ายๆหกห้าสามห้าไป ไป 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 โอ้ บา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 แปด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  เปิดห้าสิบบาทได้สองร้อยสิบ ดูดูมึงดูนะมึงดูไว้ดีนะ ไป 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 ไปเออสิบนาทีกูแบนมึงเลยละกันกาลาคินีเวนมาสามแยกปีศาจกับ mystery box ไป นั่นไง slot extender กูเปิดต่อเลยละกันบัฟจีเอ็มเปิดต่อเลยละกันไปต่อเลยละกันไม่รีรออันเนี้ยเจ๊งแล้วไอสัตว์อันเนี้ยนั่งสมาธิได้เลยเหลืออีกสี่ร้อยบาทอุ้ย special box กำลังจะมาเมื่อไหร่ที่แสงมันแวววับตะการตาหายไปเหลือแต่ความจืดจางเราจะกด ฟืด กดฟืดกดฟืดกดไอ้หยังอะ ฟืดไป ไปโอ้โหกูเริ่มคืนกำไรให้กับมันอีกแล้ววะเห็นแสงแสงนี่ปะรอแสงแสงนี่หมดไว้ข้างนอกอะ ไป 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 ผมว่านะเว้ยมันไม่ได้ผิดที่ดวงของผมหรอกเว้ย มันผิดที่คำพูดของผมพูดว่าไป เหมือนไล่อะเหมือนไล่ของออกจากตัวเราต้องบอกว่ามา มา มา มาจงมา มา ไม่ต่าง Special Box ที่สุดของที่สุดแล้วเอาเป็นว่าผมเติมไปน่าจะเกิน สองหมื่น บาทแล้วสำหรับเกมนี้คลิปวิดีโอนี้จัดไป สี่พัน ไลค์ไม่เกินแรงหรอกเพราะคลิปที่แล้วลงไม่ถึงหนึ่งวันนะคุณไลค์กัน ห้าพัน ไลค์อ่ะยังไม่เคยเห็นคนเปิดได้แบบเจาะขาวแบบเต็มเต็มตาใช่ไหมดู ดูผมลังกาใส่เลยดูดูผมตีลังกาใส่เลยสามมึงดูนะไอ้ไก่มึงไปขุดขี้มาใช่ไหมสองกูแบนมึงเลยละกันกาลาคินีเวทหนึ่ง ยังไม่เคยเห็นคนเปิดได้แบบเจาะขาวแบบเต็มเต็มตาใช่ไหมไป เอาละครับผมสำหรับคนที่ยังจะติดตามนี้เป็นสอง อี พี ติดเลยนะครับตัดมาแบบขาดตอนเลยนะมีการเว้นก็คือผมอัดทั้งหมดเป็นโอ้เป็นคลิปใหญ่นะครับแล้วก็มี อี พี หนึ่ง อี พี สอง ย่อยนะครับก็อาจจะแบบฮึบติดตามตอนต่อไปแล้วก็มาเจอตอนนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับซีรีส์นี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับสนับสนุนนะครับนิ้วโป้งไม่ได้มีไว้อุดหูนะครับอีแคะจมูกแคะฟันนะครับหรือแปะขนตานะครับกดไลค์ใส่ นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชอบในการทำนะครับผมเจอกันในคลิปวิดีโอครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกัน บ๊ายบาย ไอ้ไก่มันซิปมาบอกว่าไอ้ควายกูเยี่ยวรถดวงมึงไปเลยละกัน